มาดามวิลล่าสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้มาดามตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะเมนูในวันนี้เอาใจสายทานคีโตโดยเฉพาะ นั่นคือเมนู Keto Portobello Wagyu Cheese Burger นั่นเองค่ะ เป็นเมนูเอาใจสายทานคีโตโดยเฉพาะความพิเศษคือเราจะใช้เห็ด portobello แทนขนมปังนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมส่วนผสมที่จะนำไปปรุงเห็ด portobello กันค่ะนำน้ำมันมะกอก กระเทียมสับออริกาโนเกลือและพริกไทย ลงในชามผสมแล้วคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเด็ดก้านของเห็ด portobello ที่อยู่ตรงกลางออกไม่ให้สูงโด่งจนเกินไปนะคะนำซอสที่เราเตรียมไว้มาทาลงบนเห็ดของเรากันเลย พอทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนำเห็ดไปพักไว้ค่ะ ให้ซอสซึมเข้าเนื้อดี ระหว่างนี้นะคะ มาดามก็จะมาเตรียมส่วนประกอบต่างๆ ค่ะ โดยวันนี้มาดามใช้ผักกาดแก้วมะเขือเทศ หอมใหญ่ หั่นเป็นแผ่นนะคะ ไม่บางไม่หนามากหรือหั่นตามใจชอบได้เลย เมื่อหั่นเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เห็ดของเราก็ได้ที่พอดีเลยค่ะ เปิดเตาวอร์มให้ร้อนนะคะนำเห็ดของเราลงไปย่างได้เลย ย่างให้สุกทั้งสองด้านนะคะ แล้วนำไปพักไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาถึงคิวของพระเอกของเราในวันนี้นะคะ นั่นคือวากิว patty ของแบรนด์ GI Burger นั่นเองค่ะทำจากเนื้อวากิวสุดพรีเมียมนะคะ ใช้เนื้อสเต็กคัดทั้งชิ้นลงไปบดค่ะ มาดามขอปรุงรสเพิ่มอีกนิดด้วยเกลือพริกไทยค่ะ ระดับความสุกนะคะ สามารถย่างตามที่เราชอบได้เลย เมื่อเนื้อสุกได้ที่ตามที่เราชอบแล้วนะคะ ก็นำขึ้นจากเตาแล้วนำทุกอย่างมาประกอบร่างกันเลย มาดามเริ่มจากวางเห็ดลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยผักกาดแก้วหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็เนื้อวากิวชิ้นโตของเราลงไปค่ะ และเพิ่มความพิเศษด้วยไม้เชดดาร์ชีส slice นะคะ จากแบรนด์แคลิฟอร์เนียพรีเมียมค่ะ วางลงไปบนเนื้อของเราแล้วทำการ burn ได้เลยค่ะ หอมมากในขั้นตอนนี้ เสร็จแล้วให้วางมะเขือเทศ แล้วก็เห็ดลงไปอีกชั้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนู Keto Portobello Wagyu Cheese Burger ของเราในวันนี้หน้าตาน่าทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับคนที่ทานคีโตนะคะ แต่ว่าชอบทานเบอร์เกอร์ค่ะ มาดามขอลองผ่าครึ่งให้ทุกคนเห็นข้างในกันแบบชัดๆกันอีกทีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกคนเห็นความชุ่มฉ่ำของเนื้อกันไหมจุยซี่น่าทานมากๆ ได้ความหอมของเห็ดความฉ่ำของเนื้อนะคะ เข้ากันดีอย่างไม่น่าเชื่อ อร่อยน่าทานมากๆค่ะ ใครที่หิวแล้วนะคะ เข้า shop.villamarket.com แล้วไปช็อปมาทำตามมาดามได้เลยสำหรับวันนี้มาดามต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ